โอเคครับผมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Cosmic OPM และวันนี้นะครับเราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 512 กับ One Punch Man The Strongest นะครับก็เผื่อมีบางคนสงสัยนะครับว่า ผมเลิกเล่นหรือยังนะครับบอกเลยว่ายังนะครับแต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะฮะผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 3-4 เดือนได้แล้วนะครับคือเนื่องจากผมมาฝึกงานต่างจังหวัดนะครับเลยไม่ได้มีเวลาทำคลิปแล้วก็ไม่มีพื้นที่ในการทำคลิปนะครับแต่ว่า หลังจากที่ผมแบบคิดถึงคนดูนะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปให้คนดูได้ฟังให้ได้ดูกันอีกทีนะครับผมก็อยากจะบอกว่าคิดถึงมากๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตทีมนะครับที่ผมไม่ได้ลงไป 3-4 เดือนนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดกันก่อนนะครับเป็นโค้ดใหม่ แต่หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมโอเคมาที่โค้ดแรกเลยนะครับโค้ดแรกนี่เป็น OPM APR นะครับเป็นโค้ด วันเขาเรียกว่าอะไรนะโค้ดเดือนเมษายนนะครับ ส่วนโค้ดที่2นะก็จะเป็นโค้ดวันสงกรานต์นะครับผมพิมพ์ว่าไทย HNY นะครับแล้วก็66นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้ของนิดหน่อยนะครับถือว่าเป็นของฟรีละกันนะโอเค หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานแสนนานนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตทีมแล้วก็อัปเดตพลังกันหน่อยละกันนะครับถือว่ามา ให้หายคิดถึงนิดหน่อยละกันนะหรือว่าไม่มีใครคิดถึงก็ไม่รู้นะครับผมโอเคก็มาเริ่มที่พลังเลยนะครับตอนนี้พลังอยู่ที่12,600,000นะส่วนเลเวลอยู่ที่96นะครับอันดับลานประลองอยู่ที่18นะ <laughs> บอกเลยว่า ยังอยู่ top อยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าคนเลิกเล่นไปเยอะพอสมควรนะ ส่วนอันดับลานประลองนะครับตอนนี้อยู่ที่อันดับลานประลองฮะอันดับพลังอยู่ที่14นะครับ ยังถือว่าอยู่ top อยู่นะครับยังไม่หล่นนะแต่เอาจริงๆก็ไม่ได้ดันพลังเลยนะครับส่วนผ่านด่านอยู่ที่3นะ แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งนะครับอยู่ที่17นะครับเป็นราชาทะเลลึกตัวเด็ดตัวตึงของเรานั่นเองนะครับส่วนกิลนะครับเป็นกิลอันดับที่2นะกิล cosmic ตึงๆนะครับ <laughs> คือคนออกจากกิลไปเยอะมากนะครับบางคนก็ไม่ on เป็นอาทิตย์เลยนะตอนนี้ สมาชิกเหลืออยู่35นะครับว่างอยู่3ที่นะใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับผมรับหมดนะ โอเคก็มาเริ่มกันที่ตัวละครเลยละกันนะครับเป็นราชาทะเลลึกนะครับ SSR บวกนะ5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะครับพลัง3,700,000นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สุดจัดของทีมผมแล้วนะ แล้วก็มีอัศวินจักรกลนะครับ4ดาวม่วง แล้วก็4ดาวเหลืองนะ พลัง2,300,000นะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพอะไรนะตอนนี้ก็จะทำ5ดาวอยู่นะครับแล้วก็จะมี
私がいないとダメね。
ฟูบุกิ 4ดาวเหลือง5ดาวม่วงเอ้ย4ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะครับ <laughs> ไม่ได้พูดนานนะลิ้นพันกันหน่อยขออภัยด้วยนะครับพลัง2,200,000หลักๆก็จะไม่ค่อยได้อัพอะไรนะครับผม ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นโซนิกนะครับ4ดาวเหลือง แล้วก็4ดาวม่วงนะแล้วก็พลังอยู่ที่1,700,000นะครับก็ใกล้1,800,000แล้วนะขาดอยู่นิดนึงนะครับอีก 3,000 นะ เฮ้ย 3,000 หรือ 30,000 นะ 3,000 นะครับผมแล้วก็ตัวเด็ดตัวตึงของเรานะครับเพิ่งเปิดได้เลยนะก็คือเกวินนั่นเองนะครับเกวินนี่2ดาวเหลืองนะยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะแล้วก็จะมีแทงท็อปมังสวิรัตนะครับส่วนทีมผมก็จะจัดเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรแล้วนะตอนนี้เพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะครับส่วนใหญ่ก็มาทำ quest เฉยๆนะใครที่ อยากสอนการจัดแนวทีมก็ บอกผมได้นะครับบางทีผมก็ไม่เข้าใจนะโอเคก็ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับทีมนะเพราะว่าอย่างอื่นๆนี่ผมก็ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมเลยนะอย่างอุปกรณ์นี่ก็มีของแดง2ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวอื่นนี่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ โอเคก็เมื่อกี้คือตัดมานิดหน่อยละกันนะโอเคเดี๋ยวเราพาทีมของเรานะครับหรือว่าวันนี้จะมารีวิวเกวินละกันนะ ถือว่าผมเพิ่งเปิดได้จริงๆนะครับเจ้าเกวินนะยังไม่ได้เอาเข้าทีมเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ อยากจะพามานิดหน่อยละกันนะครับว่า stun มันเป็นยังไงนะ meta นี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าเกวินนะครับ พามาลงนิดๆหน่อยๆละกันนะครับทีมผมก็จะจัดเป็นประมาณนี้นะถ้าจัดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับใครสามารถคอมเมนต์บอกผมได้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคก็ <laughs> คือผมไม่ได้ดันอะไรเลยจริงๆนะสำหรับ ด่านแต่ละด่านอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ดันอะไรเลยนะก็จะเจอแบบ คนที่ไม่ค่อยโหดนะ หรือว่าคนที่แบบพลังน้อยกว่าเราอะไรประมาณนี้มันก็จะห่างๆกันหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะครับเอาเป็นว่าเอาคนนี้ละกันนะครับพลัง4,800,000ใช้คออัศวินนะ ก็ขอลองหน่อยละกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องเปิดแอนิเมชันแบบหล่อเท่หล่อเท่กันก่อนนะครับผมโอเค ก็เป็นทางด้านของโซนิกของ Cosmic นะครับได้ฝังสีเงามาก่อนใส่กับคิงไป3,300,000 damage แล้วก็เกวินไล่เตะมา 70,000 damage นะครับแล้วกาโร่ไล่เขกกลับมาติดกระดูกหักสีทองแล้วลูกเตะวายุสลาตันมาแล้วครับผมติด stun ไป1ตัวนะครับเจ้าคิงแล้วก็ฝังสีเงาจากโซนิกอีกทีนึงใส่กับอัศวินจักรกลนะครับผม แล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งของราชาทะเลลึกไป 300,000 damage นี่เป็นเอฟเฟกต์ไล่โจมตีนะครับแล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมมานะครับผมของทางฝั่งของ ซินไลท์เหรออ่านไม่ออกนะครับออนละกันนะ น่าจะง่ายกว่านะครับเรียกว่าออนนะครับผมแล้วก็ รวมหมัดมานะครับของแท่งท็อปมังสวิรัตนะแล้วก็ฝังสี่เงาจากโซนิกของออนมา1,600,000 damage แล้วก็เกวินไล่เตะไปนะครับแล้วก็ลูกเตะวายุสลาตันมาแล้วนะครับผม ติด stun ไปถึง3ตัวนะครับรวมกับคิงเมื่อกี้ด้วยแล้วก็ลูกเตะวายุสลัตันอีกทีนึงนะครับ ติด stun ไป4ตัวแล้วนะโอ้โหอะไรมันจะบ้าขนาดนั้นโอ้โหแล้วก็รัวแขนไป12ล้าน damage นะครับแล้วก็ไล่เตะจากลูกเตะ ของเกวินไปนะครับ ลิ้นพันกันนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะไม่ได้พากนานนะครับผม โอเคเราถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ ติดตายหมดแล้วนะตอนนี้แล้วม้าเหล็กจู่โจมของ Cosmic ไปครับจังหวะนี้ 240,000 damage แล้วก็ติดกัดก่อนไปนะแล้วก็พายุคลั่งจากฟูบุกิของ Cosmic ไป 500,000 damage ยังแล้วก็เรียบร้อยนะครับ เป็นทางฝั่งของ Cosmic ชนะไปในที่สุดนะพลังห่างกันตั้ง5ล้านเฮ้ยเยอะกว่า5ล้านอีกดิ7ล้านนะครับ ก็ยังไม่เจอนะ ก็เอาถือว่ามา ขำๆแล้วกันนะครับให้หายคิดถึงนะแล้วก็ มาพัฒนาการพูดของผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พากนานนะครับเสียงหรือน้ำเสียงหรืออะไรก็อาจจะเปลี่ยนไปนะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะ มาให้คนดูหายคิดถึงนะครับ <laughs> หรืออาจจะไม่มีใครคิดถึงเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เสียงแปลกๆนี่ไม่ใช่เพราะว่าเสียงมันไม่ดีนะคือไมค์นะครับไมค์ตัวเก่ามันไม่ดีนะครับตอนนี้ซื้อมาใหม่แล้วมันก็ รู้สึกไม่โอเคนะครับแต่ก็ถือว่าจำใจใช้ไปก่อนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ คือจะมาแจ้งเตือนข่าวสารนะครับคือพรุ่งนี้นะผมจะไปลงเกม Summoner War นะครับก็ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะครับเพราะว่า อาทิตย์หน้านะครับจะมี One Punch Man ไป collab ด้วยนะซึ่งผมชอบเกม One Punch Man มากนะครับ ชอบแบบอนิเมะ One Punch Man นะแล้วใครอยากเล่นด้วยหรือสาวก One Punch Man อยากมาเล่นด้วยกันก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละเจอกัน